สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ ทีน้ำดื่มภูเขาปอนะครับ ผมเมธาไกรวันนะครับ น้ำเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ต่อทุกชีวิตบนโลกอย่างมหาศาลนะครับ มนุษย์นะครับขาดน้ำไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าน้ำนะครับไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้ครับ แต่น้ำสะอาดกำลังจะหาได้ยากยิ่งในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ ด้วยอัตราการเพิ่มของประชากรโลกนะครับ อัตราการปล่อยสารเคมีออกมาในสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้แนวโน้มปัญหาน้ำดื่มในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับโรคความเสื่อมนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำหรับของโรคเรื้อรังนะครับ แทบทุกชนิด นั้นรุนแรงยิ่งกว่าปัญหาพลังงานนะครับ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นของชีวิตนะครับ นักวิจัยอวกาศจะค้นหาว่าดาวดวงไหน น่าจะมีหรือเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ จะใช้เพียงวิธีเดียวก็คือหาร่องรอยของน้ำนะครับ ถ้าพบน้ำนะครับแสดงว่ามีชีวิตสามารถอยู่ได้นะครับ ความคล้องจองกันในเรื่องของน้ำก็คือน้ำเนี่ยครับควบคุมพื้นที่โลกนะครับร้อยละเจ็ดนะครับ น้ำมีอยู่ในร่างกายของมนุษย์เรานะครับร้อยละเจ็ดสิบนะครับ น้ำอยู่ในเซลล์ของร่างกายของมนุษย์นะครับ ซึ่งมีหกสิบล้านล้านเซลล์นะครับร้อยละเจ็ดสิบนะครับ น้ำอยู่ในแกนกลางของเซลล์ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ น้ำจึงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้ว่าน้ำจะควบคุมโลกสองในสามแต่ก็มีเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เป็นน้ำจืดนะครับ และนำมาทำเป็นน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคครับ ซึ่งกว่าจะมาถึงปากผู้บริโภคนะครับ น้ำได้ไหลผ่านที่ต่างๆ พร้อมปนเปื้อนกับเชื้อโรคโลหะหนัก และสารเคมี เพราะว่าน้ำนะเป็นตัวทำละลายที่ดีนั่นเองนะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ คุณสามารถกดติดตามเพจ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำจะมีสาระความรู้ดีๆครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำครับ มาให้คุณฟังนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ จึงจะช่วยให้คุณรู้เรื่องน้ำมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านทาง YouTube นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับ หรือเพจทีน้ำดื่มภูเขาปอนะครับ ผมเมธาไกรวันนะครับ ขอขอบคุณมากครับ